สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ครับผม
ไม่เอาแมสออก
วันนี้ก็ พวกเราเดินทางไปงานแต่งนะครับที่บุรีรัมย์นะฮะเอ้ยไม่ใช่
กุยบุรีกุยบุรี
กุยบุรีนะครับผม
กุยบุรี
กุยบุรีก็ ทีมงานก็มีกันหลากหลาย เหมือนเดิมนั่นแหละสวัสดีครับคุณด้องนะฮะ
นี่ครับ
ด้องดอกสะเดานะครับผม
เออตามไป
วันนี้
เออ
วันนี้หลอกน้องๆไปใช้งานเนี่ยครับ
นี่ เอาเป็นมุกหน่อยเอาเป็นมุกหน่อยถ่ายคลิปเนี่ย
นะ
หลอกน้องๆไปใช้งานที่กุยบุรีนะฮะ
ที่กุยบุรี
ทีมงานพวกเราก็
หลอกมาสักไกล
หลับโอ้โหอ้าปากหวอเหมือนลุงแน่นเลยนะครับคนที่ เล่นกีตาร์นะครับ
มาเร็วที่สุด
คุณต้นอยู่นู้นนะฮะเห็นว่าไม่รู้
ครับ ถ่ายใหม่
วันนี้เราก็ไปรถคันเดียวนะ
นี่รถคันเดียวรถ
เพราะว่ามันมีรถตู้อีกคัน
รถตู้ไปแล้ว
ไปก่อน เราก็เลย
ทีมงานทีมก็คอนวอยที่จะไปเซ็ตเครื่องก่อนแล้ว
เซ็ตเครื่องก่อน
นี่แล้วก็จะถึง
สบายๆ
จะเข้าวังมะนาวแล้ว
วังมะนาวนี่พี่ด้องนึกถึงเพลงของพ่อไวยพจน์เลยนะ
เพลงอะไรพวงมะนาว
วังมะนาวไงพอน้องเป็นสาวบ้านอยู่ไกลลิบตาไง
เหี้ยชื่อเพลงพวงมะนาว
อ๋อหมูมะนาว
พวงมะนาว
เออพวงมะนาวไม่ใช่หมูมะนาว ตอนนี้เราก็จะให้ดูบรรยากาศไอ้บรรยากาศ บรรยากาศข้างหน้านะครับ
นาเกลือวันนี้วันอาทิตย์นะรถโล่งมาก เดี๋ยว
ไอ้ที่เขาบอกว่าพระรามสองอะไรนะ
พระรามสองสร้างแปดสิบปี
สร้าง สร้าง
จริงๆพระรามสองเนี่ยไม่ได้เดี๋ยวต้องเดี๋ยวพวกนี้มันมันยังเป็นต่างจังหวัดอยู่
ใช่
ของของของเทศบาล เดี๋ยวขยายมีรถไฟฟ้ามีอะไร
ข้างหน้าก็จะเป็นแม่กลองนะครับสังเกตว่าด้านซ้ายมือจะเป็นนาเกลือนะ
นาเกลือ
เอ๊ะถ้านาเกลือนึกถึงเพลงอะไรพี่น้อง
นะ
ถ้าถ้าถ้าเกี่ยวกับนาเกลือเนี่ย
บ้านของพี่ทำนา
นี่
ทำนา โอ้ข้าวทุกเมื่อ
นี่ โอเคนะครับผ่านไปนะฮะหนึ่งผลงานเพลงจากด้องนะครับผม
อาจารย์ด้อง
อาจารย์ด้อง
ฟันทองแล้วฟันทองไปไหนหมดล่ะ
ฟันทอง ฟันทองไงจำนำแดกแล้วนะฮะ
โอ้ย ขายขายขาย
เฮ้ยทำไม
ขายเลยเหรอ
ทำไมพวกมึงขำกันว่าในรถอ่ะพอบอกจำนำแดกขำกันทั้งคณะ
ขายเอ๋ขายไป
เขาขายเขาไม่ได้จำนำ
ไม่แล้วตอนไปใส่นี่คือแบบเราเหลือมากเลยเหรอ
คือคือตอนนั้นเนี่ยอยู่คณะพี่เด๋อ
อ่า
แล้วพี่เด๋อใส่ให้
อ๋อ
พี่เด๋อบอกว่าไอ้ด้องมันเขาไม่ชอบคนมันหรอ
อืม
ก็บอกว่าเดี๋ยวมึงมาอยู่กับกูเนี่ย ไปถามเลยใส่วันทองกันเท่าไหร่
เปิดแมสหน่อยดิเห็นหน้าหน่อยนึง
ถามว่าใส่ใส่วันทองเท่าไหร่ใช่ไหม
เออ เออ
ไปถามร้านมาราคาเขาบอกมาเรียบร้อยปั๊บก็บอกไปบอกพี่เด๋อพี่เด๋อฟักตังค์ให้ไปทำ
นี่อาจารย์เด๋อดอกสะเดานะครับ
ใช่มึงไปทำไปทำมาฟันทองมาเสร็จเรียบร้อยแล้วก็โทรบอกไอ้ตีเล่นงานเลยที่พระรามเก้า
อ
ก็ไปไปทำมาเท่าไหร่อ่ะเป็นหมื่นนะ
ื ม
สามซี่
ไอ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 มุกไอไอเนมอะไรนะฟัน เลี่ยมฟันทองอะไรอะไรอะไรนะ
เรียมฟันหมาที่บ้านเรียมฟันทอง
เออ แล้วฟันฟันตะด้องอ่ะ เลี่ยมเปล่า
เลี่ยม
เลี่ยมเลี่ยมอะไรฮะ
เมื่อก่อนเลี่ยมทองเลย
อืม
ไม่ได้กินขี้ไอ้เหี้ยไม่อย่างนั้น
<laughs>
เห็นป่ะ
เออ
เริ่มมา ตั้งแต่นั้นมาก็ พอเรื่องเสร็จว่าก็เลยอยู่กับพี่เด๋อมาสองปีอ่ะ
เออ
พี่เด๋อคณะเด๋อสองปี
อ่า
นี่ถ้าติดวันเสาร์นะสบายเลยนะ
เฮ้ยยังไม่ถึงยังไม่ถึงตอนขายอ่ะ
พักผ่อน
ตอนขายแดงกันเนี่ย
ขาย
อ่าตอนขายกินไง
เออ
ตอนขายฟันทองอ่ะ
ตอนหลัง ตอนหลังก็ออกจากคณะพี่เด๋อมา
ก็มาเจอกันปั๊มนี้ก่อนนะ
เสาร์หน้า
เออ
เฮ้ย เสาร์หน้านะ มาเจอกันปั๊มนี้นะ
นั่น
ถ่ายคลิปไว้แล้วนะ ห้ามป่วยห้ามลาห้ามตาย
อืมไม่ให้ยิงด้วย
<laughs> จานไก่
ไปแล้ว
จานไก่ไม่ได้ยิน
เอสฟอเรส
บอกจานไก่ด้วย ไอ้สองคนนี้ทำอะไร
บีบให้ยิงยาก
เฮ้ยทำอะไรกันวะ
เล่นเกมอะพี่ เฮ้ยทำไมมันเป็นอย่างนี้วะ
ทำไมสูงจังวะเออ
นิดนึงนิดนึงแล้วก็ยิงเลย
อ๋ออ๋อไม่ได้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 หรอก
ตอนนี้เราอยู่ที่ปั๊มกุยบุรีนะกุยบุรีใช่ไหมตะเกีย
เฮ้ย
สามร้อยยอด
เอ้ยฮะ
ร้อยยอดไม่ใช่สามร้อยยอดเอ้าโหไม่ทีเผลอแล้ว
เหรอ สามร้อยยอด
จันไก่ จันไก่
ตกลงมันเลยกุยบุรีนะ
จันไก่
ไก่อะไรอีกครับ
ไปไปถ่ายรูปให้ผมหน่อย
เออ
เฮ้ย
ถ่ายรูปหน่อยจานไก่เร็ว
ผมไม่ใช้จานไก่แล้วอ่ะ
เนาะ
เลือก
วันนี้เรามางาน
ให้ผมได้ดิ
ไม่ได้ไม่ได้ต้องเปลี่ยนคน
แถว กุยบุรีนะครับผม
เอางั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเสื้อตัวนี้ยังไม่นี่หรอเดี๋ยวถ่ายใส่เสื้อตัวนี้อีกดีกว่า
ร้อน
ตัดเป็นสองไอ้นี่
อากาศร้อน
ตัดเป็นสองตัว
อุ้ย
ที่ไอ้ที่พี่บอยตัดเนี่ยสวยแต่ยกนิ้วโป้งพี่บอยกับต้นยกนิ้วโป้งคนละข้าง
ไม่ให้หยุด
นี่ถ่ายอยู่เนี่ย
อายุ
ไหนวะ
เข้าหมดแล้ว
ไม่เห็นมี
เอ้ยเอ้ยไม่ทันหรอกโอ้ยทัน
มันดับจอมันดับไงแบบพักจอไว้ไง
อุ้ย รับสบู่รับสบู่
เอามือแตะนิ้ว เอานิ้วแตะจอก็สว่าง
เจ็บตัวแม่อุ้ยโฟเลส
หนึ่งนาทีแล้ว
ลืมไปไอ้ตัวไอ้เมสซี่
ถ่ายแล้วพูดมั้งดิ จะได้คลิปมันว่าง
เอ้า เอ้า
เอาเวรกรรม
เอ้ากำเวนสุด
โอ้ย
ต้องถ่าย
ยอด
พอแล้ว
รูปอ่ะ เฮ้ยดาราใหญ่เว้ย
พอแล้ว
เวรกรรม
ถ่ายเยอะ
ถ่าย ถ่ายเยอะถ่ายบ่อย
ถ่ายบ่อยท้องเสียคนละมุก
คนละถ่ายคนละถ่าย เอ้ย
เดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่งานกันเนาะแต่ว่าตอนนี้เรามาพักกันก่อน
ใกล้แล้วแหละ
ครับ
อันนั้นหิวข้าวทนไม่ไหวแดกข้าวไปแล้ว
ให้เมียโอนตังมาให้
วันนี้ก็ออกมาแบบไม่เต็มร้อยเท่าไหร่นะ
เอ้ยเอาเอา
ก็เหมือนเป็นหวัดลงคออะไรประมาณนี้แหละ
เอา
หวัดใหญ่หรือเปล่า
โอ้ยจับอยู
ไม่ใหญ่เล็กๆแค่นิดเดียวเอง
่
ไอ้ต้นบอกหวัดลงคอ
ปล่อยลงคอ
อืม
มันลำวันนี้มันจะไม่สบายไม่สบายนี่แล้ว
เอ้า
โอ้โห
หลุดอีกแล้ว
หลุดเงี้ยยิงอย่างเงี้ยอุ้ย
ก็ว่าเป็น
อากาศร้อนด้วยนะ
ซ้ายอีกแล้ว
เอ้า เอ้าโอ้โหเหี้ยกระรอกเลย เปลี่ยนไหมเปลี่ยนไหม โอ้โหไม่เปลี่ยนไอ้เหี้ยไม่เอาเมสซี่ลง
โอเคเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีไม่รู้จะถ่ายอะไร
โอเคมา
ถ่ายดูไอ้พวกนี้เล่นเกม
เลย
ทีมงานเล่นเกมเห็นปะเนี่ย จันใหม่จันไก่ เล่นวินนิ่งอยู่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
บังกล้องอีกโอ้
เอ้า น้ำวันโดนดัก น้ำวันอย่างเงี้ย นี่ไงอุ้ยโอ้ยแรงอาจารย์
ไม่ได้ทำอะไรเลย
โอ้ผากดูดิดูดิเนี่ยนะ
ร้อนอากาศร้อนนะครับทุกคน
ร้อนอากาศร้อนด้วย
ยิ่งใกล้ชายทะเลนะ
ไปแล้วเลี้ยวขวา
ยิ่งร้อน ไม่ใหญ่เนี่ยอ่าผู้ใหญ่ด้อง
Inilah
งานพอได้เนี่ย
Anda
ให้ทุกคนดูบรรยากาศที่งานเนาะ นี่เขามี สดสดอ่า
บอย เนี่ยจากนี้โอเคไหม
ก็ได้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 สวยเลยหัวหน้า
ไหวป่ะ
เราอยู่หลังเวทีแล้ว
ธีมงคลสมรสนะคะระหว่างนะคะสิบตำรวจตรีภูมิยงรุ่งเรืองชัยนะคะกับ
มาถึงก็ได้นั่ง ใช่ไหมคุณเตี้ย มาถึงก็ได้นั่งเลยเนาะ
ได้นั่งนั่งดีได้
นางสาวจันวราเขียวเพชรนะคะ
ได้ยืน
ไม่ต้องได้ยืน
หรือ น้องภูมิแล้วก็
ปกติอยู่ยืน
น้องหมิว
น้องหมิว
ก็เหมือนนั่งอยู่แล้วใช่ไหม
อ่า
ครับ ซึ่งเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะครับโอ้โหด้านหน้านะครับสวยมากนะครับทั้งสวยทั้งหล่อเลยนะครับ
ท่าทางครับ
มันมืด
โอ้วันนี้คือเหมาะสมจริงๆนะครับสำหรับคู่รักของเรานะครับ
ท่าทางไม่ค่อยอยากเล่นนะ มาถึงบอกกันเลิก
เมื่อเช้าก็เป็นพิธีนะครับในช่วงเช้าเนี่ยก็จัดที่บ้านท่านนายกนะครับ
เออ ผมก็
ใช่ค่ะก็
เมื่อเช้าเด็กก็เยอะมากครับพี่
ใช่ค่ะก็น้ำตาท่วมกันไป
ครับ
อากาศเปลี่ยนนะ
นะคะอยู่มา
เตี้ยไหวเปล่า
เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวเข้า
เอ่อ หลายปีแล้วนะคะเราก็ไม่เคยเห็น
เตี้ย
แอร์เดี๋ยวอะไรก็ไม่รู้
ไหวเปล่า
ค่ะน้ำตาเอ่อน้ำท่วม
เฮ้ยหนูไหวอยู่แล้ว
ใช่ครับเพราะงานใหญ่จริงๆนะครับ
อย่างภูมิ
อย่าลืมนะ
งานใหญ่มากนะครับโอ้โหต้องแบบ
งานใหญ่อยู่นะนี่ ตอนนี้พิธีการเขา
ปลาบปลื้มแทนท่านนายกจริงๆนะครับต้องบอก
มีพิธีกรเป็น
เอาแบบผู้หญิง
เลยนะครับเป็น
พิธีการอยู่
เลยนะ
งาน
เอาแบบผู้หญิงนะไม่ไหว
งานแรกนะครับของท่านนายกเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
โอ้โหคนเลยค่อนข้างมากนะครับเราจะ
อาหารมายังครับ
ยัง
ยัง
พยายาม
เลยครับ
เดี๋ยวรอสัก
จัดให้เพียงพอมากที่สุดนะครับท่าน
ยังเลยครับ
ตอนนี้รออาหารอยู่เนาะ
นายกเนี่ย คือรู้สึก เหนื่อยมากนะครับ เพราะว่าตั้งแต่ช่วงที่จัดเลยครับ
เมื่อวานท่าน เมื่อวานท่านไม่ได้กินไม่ได้
ก็
ไม่ค่อยมีคน
เป็น
ทานข้าว
มาทาน
ทาน
งาน
เลย
ข้าวเลยครับตื่นเต้นนะครับตื่นเต้นยิ่งกว่าเจ้าบ่าวเจ้าสาวอีกนะครับ
ของเอ่อท่านสจ สจ
ใช่
สมัย
ก็วันนี้นะคะแขกนะคะที่
แดงโชติอืม
มาในวันนี้นะคะ
ที่ที่
กุยบุรี
เรา
สจ
อยู่เขต
ก็
สจ
กุยบุรีเนี่ย
เดี๋ยวเราจะมีการกล่าว
กุยบุรี
อำเภอกุยบุรี
ขอบพระคุณ
ใช่
ครับใช่ครับ
จังหวัด
ประจวบคีรีขันธ์
จริงๆแกเป็นสจก็คือจังหวัดนะสจนี่ก็สมาชิกสภาจังหวัดนะ
ใช่ใช่ใช่
ไม่ใช่อำเภอนะควบคุมทั้งจังหวัด
ครับ เดี๋ยวในช่วงนี้นะครับก่อนที่เราจะเข้าสู่ลำดับพิธีการนะครับก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับทางแขกผู้มีเกียรตินะครับท่านผู้ใหญ่นะครับซึ่งท่านนายก
สจสมหมาย ได้รับเกียรติจากสจสมหมายแล้วก็มีนักร้องรับเชิญ
ก็
น้องสาว
ไพโรจน์เกิดเพชรนะครับ
ส
รัช
เป็น
จนี่ก็
นกศรีโลพันธ์
ที่ที่เคารพนะครับแล้วก็ในส่วนของแขกผู้มี
สจนี่ก็ทำงานควบคู่กับนายกอบจอ่ะ
ใช่
เกียรตินะครับที่เคารพท่านนายกนะครับ
ใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่
ก็ต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างมากนะครับวันนี้เนี่ยรู้สึกเป็นอย่างยิ่งแน่นอนนะครับสำหรับ
น่าจะ น่าจะใหญ่กว่า
นายกอบจ
ท่านนายกครับเมื่อกี้ก็กระซิบกัน
นายกอบจเป็นเจ้า
ได้ได้
มาแล้ว
นายของสจอีกที
ว่าวันนี้เนี่ยจะต้องกล่าวขอบคุณ
อ่าเออใช่ใช่ใช่นายกอบจ
ถามคุณนี่ดิ
แขกผู้มีเกียรติที่ด้วยนะครับเพราะว่าแกเหนื่อย
นายกอบจ
เป็นเจ้านายสจอีก
จริงๆนะครับ
ใช่ใช่
ทีหนึ่ง
และตอนนี้ก็ยังอยู่หน้างานยังรับแขกอยู่นะครับอย่างต่อเนื่องนะครับเพราะ
เทโทษทีโทษทีบางทีอาจจะ คลาดเคลื่อนนะ
แล้วมาที่เนี่ย
ว่าแขกยังเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับโต๊ะเนี่ยเราก็พยายาม
อบตเนี่ย ลูกน้องก็เป็นของอบจ
อบตแปลว่า
จัดสรรนะครับให้เพียงพอ
ฮะ
อบต
มากที่สุดนะครับถ้าขัดข้องประการใดก็ต้องขออภัย
องค์การบริหารส่วนตำบล
ต้อง
มาณที่นี้นะครับ
อืม
ไม่ได้มุกไม่ได้มุกเรื่องจริง
ยิ้มทำไมอมยิ้มทำไม
เดี๋ยวเราก็
เกือบแล้วใช่ไหม
นะครับตอนนี้ก็น่าจะได้เวลาแล้วนะครับ
เดี๋ยวนี้เล่นอะไรก็ยากนะ เล่นอะไรก็ผิดไปหมดนะเดี๋ยวโดนบูลงบูลลี่เดี๋ยวอะไรก็ว่าเอ้ยมันเล่นอย่างนี้ได้ไงคนยุคใหม่นะ
เดี๋ยวเราก็จะเข้าสู่ลำดับพิธีการนะครับ รับรองว่าลำดับพิธีการของเราอลังการมากนะครับถ้าท่านดูจากนะครับการจัดนะครับของงาน organize นะครับ
ไม่เหมือนสมัยยุคเก่านะ นะ ยุคใหม่ลงโซเชียลเล่นอย่างนี้ได้ไงอบตเอาบนเตียงอะไรเงี้ยมัน
จะเห็นว่าเส้นทาง
ไม่ได้มันเป็น
น่า
นะครับ
ยุคใหม่ไง
เกลียดน่าเกลียด
ระหว่างที่เจ้าบ่าวสาวนะครับ
ถ้าเป็นยุคโบราณอ่ะได้นะฮะ
ท่านบ่าวสาวนะครับได้เดินทางมาถึงณเวทีเนี่ยโอ้ค่อนข้างไกลครับต้องบอก
โอ้ยเนี่ย พวกเปลือกคอออกกันเนี่ยเลือด
ไม่เกี่ยวอันนั้นเล่นไม่ได้อยู่แล้ว
เลยไกลมากนะครับ ก็เดี๋ยวขอให้แขกผู้มีเกียรตินะครับได้
เล่นได้ไม่มีใครว่าหรอกเล่นเอาฮา
ชมนะครับความสวย
ไม่สบาย
แล้วก็ความหล่อนะครับของเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะครับ
โอเคเอาไว้แค่นี้ดีกว่าทุกคนเพราะว่าผมขี้เกียจถ่ายแล้วมัน
สักครู่นะครับ
รู้สึกสุขภาพไม่ไม่ มันรู้สึกว่ามันป่วยนิดนึง ก็เกี่ยวกันไหมเออไม่เกี่ยวนะโอเคเอาไว้เจอกันใหม่เนาะ นี่
ค่ะ
มันจะได้แสงสว่างเกือ
และในลำดับถัดไปนะคะ
ไม่ได้ซื้อไฟมาใส่จริงๆมันมีไฟนะแต่ว่าเดี๋ยวค่อยค่อยดูอีกที
ตอนนี้นะคะเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะคะก็พร้อมแล้วนะคะ
เออชัดเลย
ไฟแบบสว่างส่องเราอะ
ใช่ใช่ใช่
เบิกเงินสักสี่พันนี้เพราะว่าไฟมันแค่หกสิบกว่าบาท
เรียนเชิญนะคะเจ้าบ่าวนะคะ สิบตำรวจตรีพงศ์
เดี๋ยว
ค่ารถอีกห้าร้อย
พงษ์รุ่งเรืองไกร
เออ
ซื้อไฟ
และ